สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ค่ะช่วงนี้สถานการณ์โควิดยังน่าเป็นห่วงนะคะ เด็กๆก่อนออกจากบ้านอย่าลืมสวมใส่แมสพร้อมล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกท่านนะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดนะคะ คณิตศาสตร์ที่เราได้ทำไปเองกันเองนะคะ มาดูก่อนว่าเราเรียนอยู่บทที่ 1 นะคะจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 นะคะ เราทบทวนกันไปแล้วเรื่องการอ่านและการเขียนจำนวนนับนะคะ ค่าของเลขโดดและการเขียนเลขแสดงจำนวนในรูปการกระจายนะคะ แล้วก็การเปรียบเทียบและเรียงลำดับจำนวนนั่นเองนะคะ วันนี้เราก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ มาดูแบบฝึกหัดแรกเลยนะคะ วันนี้แบบฝึกหัด 1.3 ให้เด็กทำเสร็จกันหรือยังเอ่ย ถ้าเสร็จแล้วเอาปากกาแดงขึ้นมานะคะ พร้อมตรวจไปพร้อมกับครูแนนเลยนะคะ และอย่าลืมหยิบสติกเกอร์ที่ครูแนนแจกไปให้นะคะ เอาไว้เป็นบัญชีออมใจให้กับเด็กๆทุกคนเลยค่ะ มาดูเฉลยแบบฝึกหัดแรกเลยค่ะ ข้อแรกเขาบอกว่าเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยหรือตัวหนังสือแสดงจำนวนนะคะ เด็กๆลองดูนะคะ ตัวเลขไทยนะคะ เขียนให้ถูกต้องนะคะ ข้อแรก 17,089,451 นะคะ เขียนเป็นตัวเลขไทยและตัวหนังสือได้ดังนี้เลยค่ะ เด็กๆติ๊กถูกตามเลยนะคะ ข้อ 2 6,001,460,300 ค่ะ ข้อ 3 จากตัวหนังสือนะคะ ให้เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกและตัวเลขไทย 21,537,900,800 นะคะ 55 ล้านล้าน 30,016 ล้าน 200,927 เด็กๆเขียนให้ถูกกันนะคะ ดังที่ครูแนนเฉลยเลยค่ะ เอาปากกาแดงมาติ๊กถูก ถ้าเด็กๆไม่ถูกนะคะ สามารถแก้ไขเป็นคำตอบที่ถูกต้องได้เลยนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ 2 ใหญ่ เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก และตัวหนังสือแสดงจำนวนนะคะ ข้อ 1 จำนวน 8 หลัก หมายความว่าอะไร เอามือขึ้นมาซิ นับซิ หน่วย 10 ร้อย พัน หมื่น แสน ล้าน แล้วก็อะไรคะ 10 ล้าน แสดงว่า 8 หลักต้องเป็นเลข 10 ล้านนะคะจำนวน 8 หลักที่มีเลข 2 อยู่ในหลัก 10 ล้าน และหลักหมื่นนะคะ เลข 2 จะอยู่ในหลัก 10 ล้าน และหลักหมื่นนะคะ 0 อยู่ในหลักแสน และหลักพัน 7 อยู่ในหลักล้าน 3 อยู่ในหลักร้อย 1 อยู่ในหลักสิบ และ 5 อยู่ในหลักหน่วย เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกและตัวหนังสือได้ดังนี้ค่ะ 27,020,315 นั่นเองนะคะเป็นไงกันบ้างทำได้ไหมเอ่ย ไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ มาดูเฉลยพร้อมครูแนนเลยค่ะ ต่อไปข้อ 2 นะคะจำนวน 10 หลักจำนวน 10 หลัก หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสนล้าน 10 ล้านร้อยล้านพันล้าน 10 หลักแสดงว่าอยู่ในหลักพันล้านนะคะ ที่มีเลข 4 อยู่ในหลักพันล้าน 1 อยู่ในหลักล้าน 9 อยู่ในหลักแสน และหลักหมื่น ส่วนหลักอื่นๆเป็นเลข 0 นะคะ เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกและตัวหนังสือได้ดังนี้ค่ะ 4,001,990,000 นั่นเองนะคะ เป็นไงกันบ้างถูกต้องกันหมดแน่ๆเลย อย่าลืมเอาสติกเกอร์แปะแบบฝึกหัดหน้านี้เป็นบัญชีออมใจให้กับเด็กๆด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ 3 ใหญ่ เป็นข้อมูลใช่ไหมคะ เป็นข้อมูลในตารางสีส้มนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าเป็นข้อมูลเรื่องอะไร เป็นข้อมูลเรื่องถ่านหินนะคะ ซึ่งเป็นแร่ธรรมชาติ เกิดจากการทับถมของซากพืชส่วนใหญ่ ถูกนำมาใช้เป็นเชื้อเพลิงในอุตสาหกรรมต่างๆ เช่น การผลิตไฟฟ้า เนื่องจากที่มีราคาต่ำกว่าเชื้อเพลิงชนิดอื่น ซึ่งประเทศไทยมีแหล่งถ่านหินกระจายอยู่ทั่วทุกภาคนะคะ โดยมีปริมาณถ่านหินสำรองอยู่ 1,239 ล้านนะคะ ตัน ในขณะที่ประเทศสหรัฐอเมริกามีปริมาณถ่านหินสำรอง 237,295 ล้านตันนะคะ จากข้อมูลนี้นะคะ เราจะเอามาตอบคำถามดังนี้ค่ะ ข้อ 1 นะคะ เขียนตัวเลขแสดงจำนวนถ่านหินสำรองของไทย วงเล็บหน่วยเป็นตันนะคะ เขียนเป็นตัวเลขแสดงได้ว่า 1,239 ล้านนะคะ ก็มีนักเรียนดูนะ เขียนหลักให้ถูกนะคะ จากตัวเลขข้อ2นะคะ จากตัวเลขจำนวนในข้อ1เป็นจำนวนจุดๆหลัก เด็กๆก็นับเลยค่ะ มีกี่หลักเอ่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 หลักนั่นเองนะคะ เลขโดดต่อไปค่ะ เลขโดด3อยู่ในหลักอะไรคะ หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสนล้าน 10 ล้านนั่นเองนะคะ 3 อยู่ในหลัก 10 ล้านนะคะ ต่อไปค่ะ เขียนเป็นตัวหนังสือได้ดังนี้ 1,239 ล้านนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อ 3 เขียนตัวเลขและตัวหนังสือแสดงปริมาณถ่านหินสำรองของประเทศสหรัฐอเมริกาหน่วยเป็นตันนะคะ ตัวเลขเขียนได้ดังนี้ค่ะ 237,295 ล้านนะคะ และตัวหนังสือก็เช่นกันค่ะ เขียนให้ถูกต้องนะเด็กๆ ใครถูกแล้วติ๊กถูกได้เลยนะคะ และอย่าลืมใส่บัญชีออมใจตัวเองเป็นสติกเกอร์แปะหน้านี้ไปคนละ1ดวงนะคะ ค่ะ เป็นไงกันบ้างถูกกันหมดแน่ๆเลยนะคะไปค่ะ ไปดูแบบฝึกหัดต่อไป ไปฝึกหัด 1.4 นะคะ ให้เด็กแบบข้อ1เลยให้เด็กๆเขียนตัวเลขแสดงจำนวนตามข้อที่กำหนดไปดูเฉลยกันเลยเนาะนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะ ข้อ1เขาบอกว่าเขียนตัวจำนวน6หลักที่มีเลขโดดในหลักหมื่นมีค่า 60,000 แสดงว่าและเลขโดดหลักพันมีค่า 3,000 แสดงว่าข้อนี้ต้องมีเลข6อยู่ในหลักหมื่นและเลข3อยู่ในหลักพันของทุกๆจำนวนนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ครูแนนยกตัวอย่างมานะคะ เด็กๆสามารถนำไปประยุกต์ปรับใช้กับของเด็กๆได้เลย หรือใครไม่มั่นใจถ่ายรูปส่งมาให้ครูแนนดูได้นะคะ ต่อไปข้อ2นะคะ จำนวน8หลักที่มีหลักหน่วย หลักแสนและหลักล้านมีค่า0นะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเห็นไหมคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ที่ครูแนนยกตัวอย่างมา3ตัวอย่างให้เด็กๆได้ดูกันเองนะคะ สู้ๆนะคะเด็กๆ ถ่ายรูปส่งมาให้ครูแนนดูได้นะ ข้อ3นะคะ จำนวน9หลักที่มีค่าของเลขโดดในหลักร้อยมากกว่าค่าของเลขโดดในหลัก10อยู่250นะคะ ก็คือหมายความว่าอะไร ในหลักร้อยกับหลัก10เนี่ย อย่างเช่นข้อนี้นะคะ 350 ก็คือ 300 กับ 50 ใช่ไหมคะ ต่างกันเท่าไหร่เอ่ย 250 ใช่ไหมคะ อันนี้ก็อะไรเอ่ย 356 กับ 56 นะคะ พอลบกันก็ต่างอยู่เท่าไหร่เหมือนกัน 250 นะคะ ตัวอย่างที่ 3 ก็เช่นกันนะคะ ลบกันแล้วก็ต่างอยู่แค่ 250 นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างคือหลักร้อยกับหลักสิบนำมาลบกันเองนะคะ ต่อไปข้อ 4 นะคะจำนวน 10 หลักที่มีค่าเลขโดดหลักหมื่นและหลักพันรวมกันได้ 47,000 นะคะ แสดงว่าหลักหมื่นกับหลักพันเนี่ยเมื่อรวมค่ามาบวกกันแล้วนะคะ จะได้ 47,000 นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่คุณแนนยกตัวอย่างมาให้เด็กๆดูเนาะ 3 ตัวอย่างนะคะ เด็กๆสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้กับของตัวเองได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อ 2 ค่ะ ให้เด็กๆเขียนอยู่ในรูปของการกระจาย 700,000 ข้อ 1 ค่ะ 793,654 เขียนในรูปแบบการกระจายได้ว่า 70,000 บวก ขอโทษค่ะ 700,000 บวก 90,000 บวก 3,000 บวก 600 บวก 50 และบวก 4 นะคะ ข้อ 2 ค่ะ 3,080,977 เขียนในรูปแบบการกระจายได้ว่า 3 ล้านบวก 80,000 บวก 900 บวก 7 บวก 70 บวก 7 ค่ะ และข้อ 3 ค่ะ 900,821,030 เขียนอยู่ในรูปการกระจายได้ว่า 900 ล้านบวก 8 แสนบวก 20,000 บวก 1,000 และบวก 30 นั่นเองนะคะ เอาปากกาแดงมาติ๊กถูกได้เลยนะ ถ้าใครผิดสามารถแก้ไขให้ไปถูกได้เลยนะคะ เด็กๆ สู้ๆค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อ 3 ให้เด็กๆเขียนตัวเลขแสดงจำนวนที่มีอยู่ในรูปการกระจายที่กำหนดให้นะคะ เขียนเป็นตัวเลขออกมานั่นเอง ข้อ 1 5,000 ล้านบวก 700 ล้านบวก 20 ล้านบวก 90,000 บวก 9,000 บวก 100 บวก 1 เป็นคำตอบคือ 5,720 ล้านนะคะ 99,101 นั่นเองนะคะ ข้อ 2 นะคะ 2 บวก 90 บวก 6,000 บวก 20,000 บวก 100,000 บวก 80 ล้านนะคะ เขียนตัวเลขเขียนเป็นแสดงตัวเลขได้ดังนี้นะคะ 80,126,092 นั่นเองนะคะ ติ๊กถูกและอย่าลืมให้บัญชีออมใจตัวเองในการติดสติกเกอร์ลงไปหน้านี้เลยนะคะ ต่อไปมาดูแบบฝึกหัดต่อไปเลยนะคะ เด็กๆ เขาบอกว่า เขียนผิดในวงกลมนะคะ หน้าข้อผิดแล้วแก้ไขให้ถูกต้อง ข้อ 1 ผิดเพราะอะไรคะ ข้อ 1 เขาบอกว่า100 ล้านบวก7ล้านบวก9แสนบวก 9,000 บวก20 บวก 7 เท่ากับ 107 ล้าน 99,028 ซึ่งมันผิดใช่ไหมคะ ต้องเขียนอยู่ในรูปการกระจายได้ว่า 100 ล้านบวก 7 ล้านบวก9แสนบวก 9,000 เอ้ย ขอโทษค่ะ บวก 90,000 บวก 9,000 บวก 20 บวก 8 นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อ 2 ค่ะ จาก 1,254 ล้าน 975,243 ค่าของเลขโดด 9 มากกว่าค่าของเลขโดด 1 จริงไหมคะ ไม่จริงนะคะ เพราะ 9 อยู่ในหลักแสน 1 อยู่ในหลักพันล้านนะคะ เลข 9 เลขโดดเลข 9 มีค่าน้อยกว่าเลข 1 นั่นเองนะคะ ข้อ 3 ถูกต้องแล้วนะคะ เขาบอกว่า 568 ล้าน 964 เท่ากับ 500 ล้านบวก 900 บวก 60 บวก 8 แสนบวก 4 บวกกล่องวงเล็บ กล่องสี่เหลี่ยมนะคะจำนวนที่เติมในกล่องสี่เหลี่ยมก็คือ 60 ล้าน เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ข้อนี้จึงไม่มีการแก้ไขอะไรนะคะ ต่อไปข้อ 4 นะคะ ข้อ 4 ทำไมจึงผิดมาดูกันเลย 6,056,761 นะคะ ค่าของเลขโดดในหลักร้อยเป็น 100 เท่าของค่าของเลขโดดในหลักหน่วยนะคะ จริงหรือไม่จริง ไม่จริงนะคะ เพราะ 7 ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ 700 1 ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 1 นะคะ ดังนั้นค่าของเลขโดดในหลักร้อยเป็น 700 เท่าของค่าของเลขโดดในหลักหน่วยนะคะ ต่อไปข้อ 5 ค่ะ ผิดทำไม เพราะว่า 9 อะไรคะ 9,450 ล้าน ล้าน มาดูข้อ 5 นะคะทำไมข้อ 5 ถึงผิด ข้อ 5 ผิดเพราะเลขโดดที่อยู่ในหลักแสนล้านคือ 4 นะคะ ดังนั้นเลขโดดที่อยู่ในหลักแสนล้านมีค่าเท่ากับ 4 ล้านนั่นเองนะคะ ไม่ใช่ 200,000 ล้านนะคะ ต่อไปข้อ 6 ค่าประจำหลักของพันล้านเป็น 1,000 เท่าของค่าประจำหลักของหลัก 10 นะคะ ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะค่าประจำหลักของหลักพันล้านคือ 1,000 ค่าประจำหลักของหลัก 10 คือ 10 นะคะ ดังนั้นค่าประจำหลักของพันล้านเป็น 100 เท่าของค่าประจำหลักของหลัก 10 นั่นเองนะคะ เป็นไงกันบ้างเด็กๆ สู้ๆนะคะ ถ้าใครผิดเอาปากกาแดงขึ้นมาเขียนคำตอบที่ถูกต้องได้เลยนะคะ และอย่าลืมติดสติกเกอร์ใส่บัญชีออมใจให้ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูแบบฝึกหัดสุดท้ายกัน แบบฝึกหัด 1.5 นะคะ ให้เด็กๆเปรียบเทียบมากกว่าน้อยกว่านะคะ มาดูเฉลยกันเลยนะคะค่ะ 620,391 มีค่าน้อยกว่า 660,279 นะคะ ข้อ 2 701,402 มีค่าน้อยกว่า 1,074,021 นะคะ ข้อ 3 นะคะ 1,980,776 มีค่ามากกว่า 1,908,776 นะคะ ข้อ 4 7,427,803 มีค่ามากกว่า 7,427,308 นะคะ ข้อ 5 ค่ะ 22,545,488 มีค่ามากกว่า 22,545,448 ค่ะ ข้อ 6 64,515,283 มีค่าน้อยกว่า 64,551,283 ข้อ 7 นะคะ 355 ล้าน 5,000 มีค่ามากกว่า 355 ล้าน 5 นะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อ 8 1,260 ล้าน 979,000 มีค่าน้อยกว่า 1,260 ล้าน 979,010 นั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูแบบฝึกหัดท้ายที่สุดของวันนี้นะคะ ให้เด็กๆดูตารางข้อมูลจากด้านบนนะคะ ตารางข้อมูลนี้มีชื่อว่า พื้นที่ป่าไม้ในแต่ละภาคของประเทศไทยในปีพุทธศักราช 2557 ถึงปีพุทธศักราช 2558 นะคะ แต่ละภาคมีภาคอะไรบ้าง ภาคใต้ ภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ นำมาตอบคำถาม 5 ข้อนะคะ มาดูเฉลยกันเลยนะคะ ค่ะ มาดูข้อแรกเขาถามว่า ภาคใดมีพื้นที่ป่าไม้น้อยที่สุดนะคะ เด็กๆก็ไปดูเลยนะคะ พื้นที่ป่าไม้น้อยที่สุดนะคะ คือภาคอะไรนั่นเอง คือภาคตะวันออกนะคะ ภาคใดมีพื้นที่ป่าไม้มากที่สุด ภาคอะไรคะ พื้นที่ป่าไม้มากที่สุด ต้องตอบว่าภาคอะไรคะ มากที่สุดนะคะ ภาคเหนือเก่งมากค่ะ ต่อไปข้อ 3 นะคะ ในพุทธศักราช 2558 นะคะ ภาคใดมีพื้นที่ป่าไม้เพิ่มขึ้นจากพุทธศักราช 2557 นักเรียนก็ลองดูตารางเปรียบเทียบระหว่างปี 2557 และปี 2558 นะคะ ก็จะมีภาคใต้ ภาคกลาง และภาคตะวันออกนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อ 4 ถ้ามีงบประมาณสนับสนุนสำหรับปลูกป่าเพิ่มเติม ให้แก่ภาคที่มีพื้นที่ป่าไม้มากกว่า 10 ล้านไร่ แต่น้อยกว่า 15 ล้านไร่ มีภาคใดบ้างที่ได้รับงบประมาณนี้นะคะ ก็คือภาคอะไรคะ ภาคใต้และภาคกลางนั่นเองนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆ เรียงลำดับภาคตามพื้นที่ป่าไม้จากน้อยไปมากได้อย่างไรนะคะ ลองเรียงดูซิมีภาคอะไรบ้าง ภาคตะวันออกนะคะ ภาคใต้ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคเหนือนั่นเอง เป็นไงบ้างคะเด็กๆวันนี้ ทำถูกกันหมดแน่ๆเลย อย่าลืมเอาปากกาแดงมาติ๊กถูก และอย่าลืมใส่บัญชีออมใจให้ตัวเองในการติดสติกเกอร์ทุกหน้าเลยนะคะ และสำหรับวันนี้ครูแนนมาเฉลยแบบฝึกหัด 1.3 และ 1.5 ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย